แม่แม่รู้ไหมคะ เราตั้งครรภ์เก้าเดือน ไม่ได้เหนื่อยเหมือนกันทุกเดือนนะคะ พิมพ์ขอมาสรุปอาการแต่ละไตรมาสให้แม่แม่ฟังแบบเข้าใจง่ายๆภายในหนึ่งนาทีค่ะ เริ่มที่ไตรมาสแรกเลยค่ะ หนึ่งถึงสาม เดือน คลื่นไส้ง่วงนอนหงุดหงิดง่ายคูณสิบไปเลยค่ะ ใครถามอะไรนะคะ ก็อยากแต่จะร้องไห้ แถมถ้าได้กลิ่นอะไรแรงๆนี่คือไม่ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ไตรมาสที่สองค่ะช่วง สี่ถึงหก เดือน ช่วงนี้นะคะ คือเรียกว่าช่วงฮันนีมูนของคนท้องเลยค่ะ อาการแพ้ท้องต่างๆนะคะ อันนี้คือจะเริ่มดีขึ้น กินง่ายนอนง่ายอารมณ์ดี แต่ว่าอาจจะมีอาการปวดหลังค่ะ หรือบางคนนะคะ ปวดร้าวไปทั้งตัวเลยค่ะ และไตรมาสที่สามค่ะ ไตรมาสสุดท้ายช่วง เจ็ดถึงเก้า เดือน ช่วงนี้นะคะ สุดๆเลยค่ะ ปวดท้องปวดหลังปวดขาปวดร้าวไปหมดนะคะ หายใจเริ่มลำบากแล้วค่ะตอนนี้ และที่สำคัญค่ะ เริ่มแบบว่านอนไม่ค่อยหลับแล้วค่ะ เหมือนร่างกายค่ะจะให้เราปรับตัวว่า เดี๋ยวพอคลอดนะ เธอจะไม่ได้นอนแบบนี้แหละ <laughs> ทุกอาการนะคะที่พิมพ์เล่าให้ฟังนะ เป็นธรรมชาติของคนเป็นแม่นะคะ อย่าไปเครียดนะคะทำใจให้สบายๆค่ะ แต่ละบ้านอาการเป็นยังไงกันบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ และถ้าใครอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ กดติดตามช่องนี้ของพิมพ์ไว้ได้เลยค่ะ